ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนคดีต้องร้องตะโกนว่า
คนนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนคดีต้องร้องตะโกนว่า
คนนี้สวยค่ะ
ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนคดีต้องร้องตะโกนว่า
คนนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนคดีต้องร้องตะโกนว่า
คนนี้สวยค่ะ
ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม
เดี๋ยววันนี้เรามีของรางวัล100,000
100,000
ว่าเขาน่าจะกดดันเรื่องเงินรางวัล
มาอยู่ตรงนี้
รางวัล100,000 บาทกลับบ้าน
เออ
ลุงจริงไม่ต้องพัดก็ได้นะ
เฮ้ยพัดดิพัดดีกว่า
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่เคยพูดอยู่ใครทีมันเหมือนอาถรรพ์ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามกอล์ฟบางปะกง Riverside Country Club นะครับนี่โอ้โหสนามนี้นี่มีเสื้อผ้ามีของขายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกอล์ฟ cover ต่างๆนี่และที่สำคัญเลยมี cover บางปะกง Riverside Country Club ด้วยนะครับ ข้างหน้าคลับเฮาส์นี่นะฮะมีกาแฟขายก่อนห้องน้ำนี่บอกเลย สะอาด สวยนะครับโอ้โหมีโซฟาให้นั่งดูทีวีกันด้วยนี่โปรชอบมาต้อนรับเองเลยนะครับกับห้องอาหารโอ้โหวันนี้ลูกค้าเยอะนะครับ คนเยอะจริงๆที่นี่ ห้องประชุมก็เยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องห่วงเลยมีหลายไซส์นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาจัดกิจกรรมนะครับหรือว่างานเลี้ยง นะฮะ บอกเลยว่า มีรับรองได้ทุกขนาดจริงๆนี่วิวดีๆนะครับโอ้โห มีสนามซ้อม drive ก่อนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมา warm up ก่อนยิ่งคนอย่างผมเนี่ยผมบอกเลย warm ซะบ้างนะครับ นี่ รถกอล์ฟเพียบ สนามสวยแฟร์เวย์ดีบอกเลยวันนี้สนุกแน่ๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน กลับมาพบกับตีโดนอมยิ้มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
บางปะกง
บางปะกงริเวอร์ไซด์
ริเวอร์ไซด์โหอากาศแบบว่า
ดีมากเลย
โปร่ง โปร่งนะ
อากาศดี
โปร่งมาก
โปร่งเลย
เหงื่อแตกใช่ไหม
คือเหงื่อซึมออกมาจากผ้าแล้ว นะ ก็วันนี้นะครับเราไม่ได้มากันเพียงแค่4คนเรามีแขกรับเชิญมาด้วยขอเสียงปรบมือให้กับ
สาวสวย
สาวสวยนะครับ iconic โปรเตยนะครับจาก
ครับผม
Ten Finger นี่เตยเป็นไงเคย
เดี๋ยวจะ insert IG เจ้าของไอเจ้าของร้าน
อ่ะ
ไม่
นะครับ
IG Ten Finger
เปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเลยเออ
Ten Finger นี่เดี๋ยวจะขึ้นในตรงนี้เลย
ตรงนี้ใหญ่ๆ
เอ
ตรงนี้เลย
เตยเคยดูช่องนี้เปล่า
อ
ช่องอะไรวะ
เฮ้ย
ได้อะ
ตีโดนอมยิ้ม
โอเค
พูดเกือบผิด
เดี๋ยววันนี้เนี่ยไหนๆมีโปรเตยมาแล้วอะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้โปรเตยเลือก
ยังไงดีครับ
มีแค่คนเดียว
อะไรเดียว
รู้อยู่แล้วว่าเลือกใคร
เลือกใครเลือกใครเลือกใคร
ชอบนะแต่เลือกใคร
โอ้เตย
เดี๋ยวเรา
ทำไมทำกันอย่างเงี้ย
ไงล่ะกูตีดีไงเขาติดตามช่องไง
มาไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะแบ่งนะครับเป็น
สามคน
3 หลุม2นะครับ
อ้าวทำไมตอนก่อนบอกเลือกไม่ให้บอกเงี้ยว่ามี3
3 หลุม
รุม 2อ่ะ
ให้ลุมดิ เฮ้ยลุมดิ
เฮ้ยเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียม
ลุมดินี่ เอาสาวโปปามไปไง
ไม่แต่เดี๋ยววันนี้เรามีของรางวัลเป็นไรครับผม
เงินมูลค่า100,000
เย้เท่จริงปะเนี่ย
สำหรับทีมชนะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยกูได้เต็มที่
จริง จริงไม่เดี๋ยวก่อน
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
วันนี้ต้องจริงจังสุด
ถ้าเราชนะเราต้องไปไหนเดี๋ยวเอาเงินไปไหนเดี๋ยว
โอ้เหมาเลยยอด
ต่อเรือยอช
เหมาเลยยอด
จ้างหญิงเล็ก 10 คนพอกันเนี่ย
โห
เบียร์เหล้าไม่อั้น3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืน
อ่ะแล้วทีมนั้นถ้าชนะ
หมดแล้วนะเว้ยแสนไม่พอ
กูซื้อชุดกอล์ฟใหม่ซื้อชุดกอล์ฟใหม่
ไปซื้อก็ใหม่ แบ่งคนละ50,000แบ่งคนละ50,000อันนี้
ถามด้วยเดี๋ยวไป
เอาอยาก
เอา
ทำอะไร
ได้อะไรอยากได้อะไรทำอะไรซื้อช่อง
ทำอะไร
อะไรนะ
ซื้อผู้ชายไม่ได้นะ
ซื้อช่องตีดอนยิ้ม ซื้อ
ซื้อช่อง
หรือผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย
นี้ไล่พิธีกรออกแม่งเลยคนหนึ่ง
มึงอะแหละกูบอกมึงแล้ว ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ3หลุมพา 3พา4พา5ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างทีมบอยแบนด์นะครับตีลมยิ้ม
เหมือนเดิม
เราตั้งชื่อทีมไหมตั้งชื่อทีมไหม
กับทีม
ๆเราตีโดนอมยิ้มไง
อ้าวแล้วกู
อ้าวแล้วกู
อันนี้สาวและเพื่อนสาวของเขา
ตีโดนอม
ตีโดนออก
โปตุ๋ย โปตุ๋ยวันนี้โปเตยคุณโปตุ๋ยนะโปตุ๋ยโปเตยโปตุ๋ยโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
4พา3 152 หลา เหล็ก8 ทีมไหนนะบอยแบนด์ตีโดนอมยิ้ม
สู้ๆที บอยแบนด์ตีนมยิ้มดิ
ของฟังทุกบ้าน
โอเคเยี่ยมยอด
ตอนแข่งกับกูไม่ตีอย่างนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยที
ทำไมทีมเดียวคุ้มตีอย่างนี้
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่เคยพูดอยู่ใครทีมันเหมือนอาถรรพ์
ใครอยู่กับไม้เป็นงี้ทุกคน ทีมนี้ครับ นี่สวย
หลังลูก
หลังลูก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วงอแงอีกแล้ว
ซ้าย
โอ้ยเชี่ยตกทรายว่ะ
เอาหน่ะไม้แต่ว่าดีกว่าคนเมื่อกี้คนเมื่อกี้
ตกซ้ายนู่น
มาทีมกูนี่ใช้ได้นะ
ไปแล้วสอง
ใช้ได้นะ
สวย
สวยสวย
ที่มันเฟดวะ
ก็กูบอกแล้วเผื่อลมหน่อย
ไปไหนวะเนี่ย
อ๋ออยู่ทรายเอ้ยพูดดิ อยู่เลยทรายระหว่างทรายกับทรายทรายหนึ่งทรายสอง
อ๋อซ้ายหนึ่งซ้ายสอง
เออ
ปาล์มสามหลุมสี่ครับ ปาล์มใช้เจ็ดแปด
เฮ้ยดีว่ะ
โอ้ยแน่นๆเลย
ไอ้ปาล์มทีมกูปะวะ
ให้กูย้ายทีมแล้วเหรอ มึงจะเอาโปรตุ๋ยไปร่วมทีมเปล่า ผู้หญิงนะครับ131
โปเตยพันนะโปตุ๋ย
โปเตย
ชื่อทีมว่า
คือทีม
คือทีว่า
อย่าถามเร็วเดี๋ยวเหี้ยคิดไม่ทัน <laughs> คิดไม่ทัน
เตยกับตุ๋ยอะ
อุ้ยอุ้ยเอียแล้วเอียแล้ว
สวยมากค่ะ
partner โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ทำไมตรงนี้โดนพื้นทุกคนเลย
drop zone นะครับระยะประมาณ81หลาแต่ข้างหลังมันเป็นเนินลงนะต้องตีถึงก่อนสัก75เนาะ
ใช่ครับ
โอเค โอเค โอ้สวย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 
โอ้ยถอยลงมาแล้ว ไม่น่าเลย
putt bogey ครับ
เอา
ไม่ถึงแล้ว ขึ้นเยอะ
มั่ว
putt double ครับ
ดับเบิล อุ้ยทีมครู ความหวังหมู่บ้านด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ได้
โอเคเข้าแล้วโอเค
ถ้าเกิดที่อื่น
triple
นี่ไม่กินนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย double par double par par 3ออก6 double par ช็อตที่2ครับ ตีมาอยู่นี่ ซ้ายซ้ายขวาซ้ายลอดไป ถึงว่า ชื่อคือไงล่ะ
แจ๋ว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 
ไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไม่เคยพลาดเลย
ช็อต3
ตอนสามได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กล้าพูดด้วยนะ
อยากได้เงินรางวัลขนาดนั้นเลยเหรอ
ระยะนี้ไม่เคยพลาดเป็นไงฮะ
เราอยากได้
วิเคราะห์วงสวิงของเขาหน่อยฮะ
คิดว่าน่าเขาน่าจะกดดันเรื่องเงินรางวัล
สงสัยอยากลงเรือยอชต์จัด
โปรบูมครับ
เอาไว้
เขาว่าไม่เข้าโอเคเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนมาก่อนมาก่อน putt เบิลครับ double bogey จะลงไหมครับ นี่ ออกไปอีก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  ออกไปอีก100,000 บาทนี่มันตั้งตัวได้เลยอ่ะ
เรียกเพื่อแสงหนึ่งไว้บูม
เรือยอชต์ไงเรือยอชต์ของเรา
triple double par เหมือนกันที่2ครับระเบิดทรายครับ ธงอยู่ใกล้แค่เอื้อม โอ้ยสวยเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช็อตที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ช็อตที่ 3
3 putt par putt par
เลยอยู่แล้วเอ้ยไม่ทีมเดียวกันโทษ ลืมถอยลง
ลืม
ลืม
แม่งลืมด้วย
เอ้ยน้ำหนักดี เปล่าไปละ
ไม้ putt bogey เหมือนกัน ฮึบ double double ไป double ไป
ช็อตสองนะ
ตีเลยมาตีเลยกินมาแล้วมันมาอยู่ตรงนี้แคดดี้ทั้งกวนบอกว่าให้ฟรี drop
ไม่
พวกมันไม่ให้ฟรี
ที่อะไร
เฮ้ย โอเควะไม่เฮียไม่เป็นไรวะ putt par ขึ้นไหมธรรมดาเนาะ เชี่ยแล้วไม่ถึง
อะไรครับผม
putt bogey ครับ
พัตโบกี้ออก triple อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยจะได้เหรอวะ
เนี่ย
อย่างนั้นควรเลิกเล่นนะ ไม่ตรงอ่ะ มา my partner partner หรือ putter วะ
เราต้องเอาเงินรางวัล100,000 บาทกลับบ้าน
สวย เย้แจ๋ว putt par ครับทำได้แล้วครับโปรเตยแค่ไปเกาะวงกิฟไว้ก็พอแล้ว เฮ้ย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 โอเค โบกี้ไป
ดีค่ะ
เยี่ยมยอด
ชนะแน่นอน
หลุม5พา4ทีมโปเตยกับโปตุ๋ยได้ไปแล้ว1 up ครับแสนเดียวเองเฮียไม่ต้องจริงจังมากหรอก เฮ้ยสวย
ขึ้นเรือยอชต์ว่ะ
สวยว่ะ
สวยไปตรงๆเลย
เอ้ยคือเรือยอชต์ว่ะ
ไปตรงๆเลย แจ๋วโอ้มาดูคนนี้ครับมา สวย
บานขวาอีกแล้วไอ้ไม้
ไปมาโอเคอยู่บ้านขวาไป
เบ้ซ้ายเบ้ขวาวะมึงอ่ะ
เก็บทรงหน่อยนะ
เอามาหมู่บ้าน
ตี300กว่าหลาไปแล้วนี่เฮียเดี๋ยวก็2ก็ออน
อุ้ยสวย
อี บานขวาตลอด
บานขวาแต่ยังอยู่โอเค
ทิวได้อยู่มาใครไอ้ไม้ฟาร์มเขาหวังแบบ2 ออนเลย
ไม่ใช่หวังสองออนหวัง100,000
100,000
เป้าหมายเดียวเท่านั้น
ฝั่งไม้กอล์ฟมา
ตีติดต้นไม้หรือไม่ เล็งไปซ้ายไหมหรอ
ใช่เลยมาซ้าย
ไอ้เหี้ยที่ไป
มัน fade อยู่
เออลมมาลมมา
รายการนี้คือเอาแขกรับเชิญหญิงมาร่วมเกินเมื่อวานเนี่ย
สวยเยี่ยมยอด พูดไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก เสียงลมนะ
เสียงนกเสียงหมา
ที่สองครับ ออกด้วยไฮบริด อุ้ยอุ้ย
เอาไปตีปะ
เสียสมาธิเลย โอเค
โอ้ยเฮียเป็นมาเสียงไอสัตว์ เสียงแม่งล่อใช่ไหม
ไอ้ต้นเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยสามครับ ตีดอมยิ้ม
มาดูช็อต4ของโปรทีนะครับคลิปสั้นกันหมดเลยเว้ยวันนี้ เฮ้ย น้ำหนักดี เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
โบกี้ครับ มา
ลงเหลือจริงๆไม่ต้องพัดก็ได้นะ
เอ้ยพัดดิพัดดีกว่า สวยโบกี้ไปหนึ่งคนละ200กว่าช็อต2 200กว่านี่คือ298 เขาตีไปวางก่อนนะครับเพราะเขาตีไม่ถึงแน่นอน หลังลูกอีกแล้ว โอเค
ซ้อมแม่งไม่หลังลูก
เป็นไร
ไม่เมื่อไหร่เลิกกระจอกวะ สักลูกนึงอ่ะหรือเปล่า
ให้ตรงเลี้ยวปี๊ดเดี๋ยวเลย จบ9มีพากับ9
น้ำหนักดีค่ะ
ให้แล้วให้แล้ว มาดีๆตีดีๆสวย
อุ้ยสวย
สวย
ไอ้เหี้ยสั้นอีกเหรอวะ
โอ้ยตาย3ครับชิปข้างกรีนธงหน้าบัมดีๆ สั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนิดเดียว
อันนี้ช็อตอะไรโปรบูม
4ครับ
ช็อตสี่
เมื่อกี้เราเห็นลายของโปรทีไปแล้วนะ มีขวานิดนึง
จัดไป เข้าไหม เฮ้ย กินไปแล้ว
ตามตกน้ำไป
น้ำแม่งทะลุเฮียตีเลยแบบทะลุ
มาขึ้น 3 กลางแฟร์เวย์นะครับ ดูซิว่าเขาทำได้ไหม เรียบร้อยหลังลูก สายเปล่าน้อง
ตายปะวะ
ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึง โอเค โอเค โอเคช็อตสี่ครับ
ช็อตสี่
เฮ้ย
ตกตายจริงๆด้วยครับผม
แม่งรอดลูกไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห putt double ครับ
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า รู้ไวเลยเฮียเพลงเนี้ย
โอ้ยแรงไปแล้ว
putt triple นะครับ ไอ้ อะไรวะเนี่ยมันมีลายเนี่ยทำไมให้ตรงอ่ะ ระยะเท่าไหร่
ช็อต2ระยะประมาณ 200 กว่า ก็คือเราตีไม้ wood 3ไม่ดีเราก็เลยใช้ wood 5ตีไปวางก่อน
โอเค
ยังไงก็คือตีไม่ถึงอยู่แล้ว
วูด5วางแผนดีๆไปก่อน
สวย โอเคค่ะ
อันนี้นะคะเรา3 on เรากำลัง putt par ค่ะ
เฮ้ยจบอะไรจบอะไร พาไปแล้วครับ ทีมกูมีพานะครับ หลุม 9 พา 5 510 ล้าน หลุมตัดสิน ตอนนี้ทีมโปรเตยกับโปรตุ๋ยอยู่ที่1 up นะครับ เขาต้องชนะให้ได้หลุมนี้ เพื่อให้เจ้าแบ่งเงินแสนกัน <laughs> สวยดิ เอ้ย
สวยค่ะ
ไปทางนี้อ่ะ
แต่จะตกน้ำไหม
เขาบอกว่าถ้าเกิดข้ามทรายตรงนี้ไปมันจะตกน้ำ
ไปไหนอ่ะ
ขวาริมถนน เด้งถนนปึ้ง
เด้งถนนอีก
ปึ้ง เฮียอยู่ เขาจะกอบกู้สถานการณ์ขึ้นมาได้ไหมครับหัวหน้าทีม หลุมนี้เขาถนัดเพราะเขาเฟด
ไปแล้ว
โอ้ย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 
ถนัดขวา
โอบี
ไม่ได้เหรอถนัดขวา
พี่ไปโอบีแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
ไปทำไมอ่ะ กูอยากถามเหมือนกันไปทำไมวะ
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยน้ำเหมือนกันละ
เราจะอยู่ไหมเนี่ย
น้ำไปแล้ว
หลุม9พา5ค่ะ เราจะเล็งตีข้ามทราย ว้าว
ช็อต3เหมือนกันตกน้ำเหมือนกัน
ตกน้ำมันทุกคน
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยมันเว้าน้ำ ช็อต5ครับ ตกน้ำอีกแล้วครับลูกที่2ไม่เป็นไรใจเย็นๆไว้แค่แสนเดียว ไม่ต้องคิดมาก เฮ้ย โอเคเฮ้ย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 เลยป่ะอยู่ on เอ้ย เยี่ยมยอด
มันจะต้องอยู่แถวๆเนี้ย
4ครับเมื่อกี้เขา OB ไป อุ้ยไปซ้ายเว้ย ไปไหนอ่ะน้ำเหรอ ช็อต6ครับ โด่งไป
สวยค่ะนาย
สั้น
เหี้ย
<laughs>
มาตอนนี้เรา ช็อตเจ็ดช็อตเจ็ด ช็อตเจ็ดนะครับ
ไปไหนมาคะพี่บูมไปไหนมา
โอ้ตกน้ำลูกแรก OB ลูกสองตกน้ำขึ้นสามมานี่สั้น
เพื่อเงินรางวัล100,000 บาท
เอามา100,000เฮ้ย เฮ้ยเพราะเงินแสนนี่ทำให้กูจริงจังขนาดนี้เลยวะ
เรือยอชต์ของเรา
เรือยอชต์
ระยะนี้บอกว่าชิปปกติชิปเป็นยังไง
โอ้โห
ระยะแปรงฟัน
ระยะแปรงฟัน
พัด8พัด9ครับ
ขึ้นซ้ายเหรอ ฮะ
ออกไปอีกโอ้ยตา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 ย3ครับ
ขอเท่าไหร่ ขึ้นซ้าย
หาลูกไม่เจอนะ สวยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช็อต4ครับ เฮ้ย ทะลุซ้ายนู่นเลย ช็อต5 6มา
โอ้ยพัดอย่างนี้เหี้ย
เย้ พัด9ครับออกไปอีกโอ้ยตายตายตายบูมพัดอะไรครับ
ขอเท่าไหร่
10เลยเหี้ย
10 11
เตยหลอกเนี่ย
โอเค
เขาอันนี้ช็อต2นะคะลูกอยู่หลังต้นไม้เราก็เลยจะใช้เหล็กเจ็ดเคาะออกก่อน
ตาระวังหน้าตา
ไม่โดน เฮ้ยแรงเกิน เมื่อกี้จะแรงไปทางนี้ นี่เป็นช็อต3นะคะ ที่ทราย วางค่ะที่วางตัวอันนี้ช็อตที่4ค่ะ
สวย ตอนไป
เฮ้ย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  on แล้วค่ะ on แล้วค่ะ ช็อตนี้เป็น putt par นะคะ
เยี่ยมมาก
แต่ไม่น่าได้ไกลเหลือเกิน
partner อะไรเกิดขึ้นได้ สวย สวย สวย
ลง ช็อต6นะคะ putt bogey ค่ะ
เฮ้ย
เหลือระยะประมาณ50 หลาตีขึ้นเนินต้องตีสักประมาณ80นะครับปาล์ม
60พอแล้ว
ต้องตีสักประมาณ80นะครับปาล์ม
โอ้นะ
ช็อต4นิด
ว้าย60ไม่ถึงเลย
putt par ออก double โอ้ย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 
โบกี้
อึ้งไงอึ้งพูดไม่ออก
เฮ้ยพูดดิวะกูจะได้แล้วกูจะได้แล้ว
โอเคจบไปแล้วนะครับ3หลุมนะครับ
ทีม ตีโดนอมยิ้ม
บอยแบนด์เราแพ้ไป
โอตุ๋ย
แพ้ทีม
โปตุ๋ยกับโปเตย
ทีมแต๋วไปนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับวันนี้เราอาจจะตีกันไม่ค่อยดีด้วยแต่จริงๆแล้วก็ตีไม่ดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย วันนี้นะครับเราก็ ต้อง
ตามสัญญา
ตามสัญญาที่ให้ไว้ตอนเปิดคลิปตอนต้นน่ะ
100,000
100,000
ที่อย่างนี้เรือยอช
เรือยอช
เรือยอชเราอ่ะ
เรือยอชครับเด็ก
คนเยอะอ่ะ
จบกัน
หายไปแล้ว
เอาพูดมาพูดมาพูดมา
โอเคโอเค
ไม่ต้องพูดเยอะ
โอเคโอเค
มันคูๆอยู่
ก็ตามสัญญานะครับอ่ะนี่
100,000
เงินรางวัล100,000นะครับมอบไปยังไงก็ขอเสียง ยินดีด้วยนะครับ
ผมมือให้ครับผมมือให้
อ่ะ ยังไงก็ขอไปใช้กันให้สนุกนะครับไปเรา
เดี๋ยวชุดก็ไปแกะเลย
แกะเลยไม่แกะเลย
ชุดก็ไป
เนี่ยต้มและต้มหลอกรายการเนี้ย
เฮ้ยไม่หลอกหลอกรายการเรา
เฮีย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
เวียดนาม
แสน ได้ไม่กี่บาทวะ
147
147 บาทไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
คุณมีแผนจะไปเวียดนามเร็วๆนี้ไหมครับ
ตีแทบตาย
มีแผนจะไปเวียดนามเร็วๆนี้ไหม
นี่เราเดี๋ยวนะ เราไม่มีโกหก นะแต่น้องเอาไปใช้ให้เต็มที่
ลูกกอล์ฟยังไม่ได้เลย
จะเอาที่แลกเงินเปล่าคิดเลยแพงนะ ได้
ไม่แล้วมีชนะสองคนแบ่งกันยังไงอะ
คนละ50,000
คนละ50,000เดี๋ยวไปหาแลกมาให้
มีพร้อมเพย์ป่ะ
มีพร้อม
ไปแลกแล้วโอนมา
หารกันคนละ70 บาท
ได้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปรเตยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงโปรเตยมีอะไรให้ฝาก Ten Finger
หน่อยฝากหน่อย
กอล์ฟผู้หญิงสวยๆนะคะแบรนด์ Ten Finger ค่ะ
ได้เดี๋ยวเราขึ้นแท็กไว้ให้นะครับส่วน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตาม
ขอเตือนก่อนผู้หญิงที่จะมาออกรายการนี้ต้องระวังตัวนะคะ
ทำไมไปเตือนแบบนี้
เตรียมตัวให้
กลัวจะชนะใช่ไหม
ให้คมใส่กางเกงให้ฟิตเอาให้ดี
มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ได้
สนามถูกด้วยนะวันนี้นี่ลมแรง
ลมแรงลมแรงต้นไม้ไม่ค่อยมี
คนเนี้ยคนดีทั้งนั้น
คนดีคนดีคนไม่ดีรวมตัวไม่ได้หรอกนะครับโอเคก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับตีโดนอมยิ้มนะครับก็จะมี
อะไรยังไงบ้าง
ทั้งใน Facebook ก่อนนะครับใน Facebook ใน IG นะครับ TikTok ก็ไปตามมันได้นะครับแล้วก็ฝากสนามนี้ไว้ด้วยนะครับสนามบางปะกงริเวอร์ไซด์บอกเลยว่าตีดีนะครับ
ส
สนามดีแล้วดีนะครับตีสนุกนะครับอากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก ไม่มีเหงื่อเลยไม่มี
ใช่ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
มันซึมหมอนหมดแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะ ไปตีที่ไหน ติดตามมาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณโปรเตอร์มาก
เย้ขอบคุณ
ขอบคุณครับเอาไปใช้ให้หมดนะ100,000อ่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสนามกอล์ฟบางปะกงริเวอร์ไซด์คันทรีคลับด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนี่ต้องท่านนี้เลยนะครับคุณต้นเลอสันโลหะชลิตานนท์นะครับเป็น GM นะครับของที่นี่ บอกเลยน่ารักมากๆนะครับดูแลกันดีสุดๆนะครับ อ่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวสนามเขาจะมีจัด ขายด้วยนะครับสำหรับสมาชิก Privilege Card นะครับคูปองในราคาพิเศษท่านใดเนี่ยที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะครับติดต่อทางสนามก็ได้นะฮะหรือว่าช่องทางนี่ฮะ Facebook IG YouTube ต่างๆทักกันไปสอบถามได้เลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ ตีโดนอมยิ้ม